สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะพามาเที่ยวแบบ one day trip ใกล้กรุงเทพที่บางกอบัวกันค่ะ บอกเลยนะคะว่าทริปนี้เดินทางง่ายบรรยากาศดีแถมยังมีกิจกรรมเพียบ เริ่มจากการเดินทางนะคะ เราจะนั่ง บี ที เอส มาลงที่สถานีบางนาค่ะ และต่อด้วยรถสองแถวไปยังท่าเรือค่ะ เราจะขึ้นเรือข้ามฟากไปฝั่งบางกอบัวกันค่ะ ถึงแล้วนะคะ จะมีจักรยานให้เช่าราคา ห้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ ปั่นรับลมชิลๆไปที่บ้านกลางสวนกันเลย
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปวริศา ภู่มากค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปลายฟ้า กองพันธ์ค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะเราอยู่กันที่บางกอบัว วันนี้เราจะพามาทำลูกประคบกันที่บ้านกลางสวนกันค่ะ
กิจกรรมที่เราจะทำวันนี้ก็คือทำลูกประคบสมุนไพรกันค่ะ ใครชอบแนวออร์แกนิกธรรมชาติต้องถูกใจแน่นอนค่ะ จากนี้ยังมีกิจกรรมอื่นๆ เช่นพายเรือคายัก ทำยาดมสมุนไพรหรือว่าวาดรูปต่างๆค่ะ ก่อนอื่นเรามาดูส่วนผสมของลูกประคบกันค่ะ อย่างแรกนะคะจะเป็นไพลจะช่วยแก้ปวดเมื่อยบรรเทาอาการล้าของกล้ามเนื้อค่ะ ต่อมาจะเป็นขมิ้นนะคะ จะช่วยลดอาการอักเสบและทำให้ผิวผ่อนคลายค่ะ ต่อมาจะเป็นตะไคร้นะคะ จะช่วยเรื่องของการบวม ฟกช้ำ รวมถึงการทำให้เลือดเนี่ยไหลเวียนได้ดีขึ้นอีกค่ะ อย่างต่อมาคือมะกรูดนะคะ จะมีน้ำมันหอมระเหย ทำให้สดชื่น แล้วก็ช่วยลดอาการคันได้ด้วยค่ะ อย่างสุดท้ายนะคะ ใบมะขามช่วยลดผดผื่น ผื่นคัน ผื่นร้อนบนผิวหนังได้ค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะนำสมุนไพรทั้งหมดมาผสมกับการบูรพิมเสนและเกลือค่ะ เพื่อเพิ่มความหอมสดชื่นและช่วยให้สรรพคุณของสมุนไพรทำงานได้ดีขึ้นค่ะ เมื่อผสมเสร็จแล้วนะคะ ก็ตักสมุนไพรใส่กระบวยให้แน่นๆเลยค่ะ และคว่ำลงบนผ้าขาวบาง จากนั้นนะคะก็จะห่อให้เป็นทรงลูกตุ้มค่ะ และใช้เชือกมัดให้แน่นก็จะเป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ เราก็จะได้ลูกประคบน่ารักน่ารักใช้งานได้จริง พร้อมเอาไปใช้ได้เลยค่ะ กลุ่มเป้าหมายของกิจกรรมนี้นะคะ ครอบคลุมตั้งแต่วัยทำงานจนถึงวัยผู้สูงอายุเลยค่ะ พอลูกประคบนะคะ จะช่วยบรรเทาอาการปวดเมื่อยได้ดีมาก ใครนะคะที่ปวดหลังปวดคอปวดไหล่แนะนำเลยค่ะ และสุดท้ายนะคะ คุณค่าที่เราได้รับจากกิจกรรมนี้นะคะ ก็คือได้เรียนรู้ภูมิปัญญาของไทยได้รู้สรรพคุณของสมุนไพรแต่ละชนิด อีกทั้งนะคะยังได้ฝึกทักษะการทำด้วยตัวเองด้วยค่ะ รวมถึงได้พักผ่อนในบรรยากาศดีๆ ธรรมชาติธรรมชาติ ได้ใช้เวลาอย่างมีคุณค่าค่ะ เป็นกิจกรรมที่ได้ทั้งความรู้ความเพลิดเพลินและยังได้สัมผัสกับธรรมชาติบรรยากาศดีๆของบางกอบัวอีกด้วยค่ะ เรียกได้ว่าเป็นทริปหนึ่งวันที่ครบมากๆเลยค่ะ ทั้งเที่ยว ทั้งเรียนรู้ แล้วก็ทั้งดูแลสุขภาพตัวเองในเวลาที่ไม่นานด้วยค่ะ ถ้าใครกำลังมองหาสถานที่เที่ยวใกล้กรุงเทพแบบสบายๆ ชิลๆ แนะนำที่นี่เลยค่ะ วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ